หน่อยลองเดินตาม character ตัวเองสิ
น้องรองเท้าล่ะ
เดินเร็ว
แตงไทยแอบแต่งหน้า
โดด
รองพื้นมา แตงไทยแอบแต่งหน้า แอบแต่งหน้า แอบแต่งหน้า แอบแต่งหน้ามา
พี่บีมดีนะทำดี เดินเร็วอีก
คือมันต้องไม่ชนกันเลยนะเพราะเรามองอยู่
เดินเร็วตาม character เติมห้องว่างให้เต็ม ไม่ชนกันในขณะที่เดินถ้าเจอเพื่อนยิ้มทักทายได้ ตาม character ของเรา
แตงไทยแอบแต่งหน้า เอินฟ้ายังไม่หวีผม
โดด
รองเท้ายังไม่ใส่
ยังไม่พร้อมนะถ้าโดดพร้อมกันพี่ถึงให้หยุดทำเอ็กซ์ไซส์นี้นะ
ดีบีมดี
โดด เริ่มได้ยินเสียงแล้วตุบตุบ โดด เดินเร็วอีกเร็วสุดชีวิตเลยคราวนี้เร็วมากๆ
ดูสเปซที่ว่างนะครับแล้วเดิน เออมันจะได้ไม่ชนเลี้ยวได้ดูห้ามชนห้ามหยุด
react กับเพื่อนที่อยู่ข้างๆเรา ระวังชนกัน โดด ยังไม่พร้อมกันขออีกทีหนึ่งเอาเร็วเร็วมากๆต้องการไปทำอะไรบางอย่างอย่างเร็วที่สุดต้องไปเดี๋ยวนี้แล้ว
เร็ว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 
โดด โดดพยายามโดดให้พร้อมกับเพื่อนนะตอนนี้ทุกคนทำงานกันเองหมดเลยอยู่แต่กับตัวเองยังไม่มีใครอยู่กับเพื่อนเท่าไหร่
นี่ไม่ชนเลย
โดด อีกนิดนึง
เหินฟ้าช้า
เรายังเดินเร็วอยู่นะ
ใครช้ากว่าเขาแปลว่าไม่ฟังแต่ฟังแล้วไม่
คิดว่ากำลังเดินไปหาคนที่เราอยากเจอมากที่สุดเลยตอนนี้ ตอนนี้เราอยากเจอใครมากที่สุด เรากำลังรีบเดินไปหาเขา แต่ยังอยู่ใน character นะคะห้องตรงนี้ว่างอย่าไปเกาะกันเป็นกระจุกเดี๋ยวชนกัน
เติมห้องให้เต็ม
โดด อ่าดีขึ้น
ดีขึ้น
งานเซ็กซี่กว่านี้อีก
มีเวลาสามสิบวินาทีในการเดินสองกิโล จะถึงเขาอยู่แล้วเนี่ย เขาจะรอเราไหมเราก็ไม่รู้โทรศัพท์ก็ติดต่อไม่ได้
นั่น นันเนี่ยลองเดินเขย่งสิฮะนันเดินเขย่งเออเหมือนใส่ส้นสูงอ่าอ่าอ่า
เร็วอีกเร็วอีก
ใส่ส้นสูงตลอดเวลา
รถเมล์ก็ไม่มาแท็กซี่ก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เห็น
มือจับเอวไว้ข้างหนึ่ง
ต้องเดินไปอย่างเดียวแล้วตอนนี้
เอินฟ้าไหลไหลต้องนิ่งกว่านี้ perfect อะ
เดิน
เดินเหมือนเดินแบบตลอดเวลาแต่เดินแบบแบบเร็ว
เดิน เกือบพร้อมแล้วแต่ยังไม่พร้อม เดินอย่างร้อนรนใจสิลองเดินแบบร้อนรนใจ
เซ็กซี่เซ็กซี่ที่หน้าตาด้วยนันเซ็กซี่ที่หน้าตาด้วย เออหลวกรัวได้ลม
react กับเพื่อนข้างๆได้นะเจอใครโอ้หวัดดีแต่ฉันรีบไปอ่ะ
เต้ย hyper ไม่
มีคนรอเรา
เต้ยเต้ยเต้ย
พอ
อยู่
เต้ยอะไรกว่านี้อีก
เต้ย hyper ไม่พอ hyper ขนาดนี้วิ่งแล้ว
เหินดีเหินดี โดด อ่าดีเห็นไหมเสียงเริ่มมาพร้อมกันแล้ว
ช้าลง
คราวนี้ลองเดินช้าลง
ช้าลงค่อยๆช้าลงค่อยๆช้าลงแล้วดูรายละเอียดที่เวลาเดินสิฮะ
ค่อยๆช้าลง
นัน ขย่งขย่งใส่ส้นสูงตลอดเวลา เออ
เดินช้าลงยัง react กับเพื่อนได้อยู่นะ
ช้าช้า